สวัสดีครับเพื่อนๆที่เมืองไทย ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ลอสแอนเจลิสนะครับ ถ้าผมจะถามคำถามเนี่ยว่า อาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ย อยู่ที่ไหน ทุกคนคงตอบว่าก็แน่นอนต้องมากินประเทศไทย ไม่ใช่ครับ ผมจะบอกนะครับ อาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ย ต้องมากินที่อเมริกา เพราะอะไร เพราะเครื่องปรุงนะครับ คนทำเหมือนกันทุกอย่าง แต่คุณภาพของ raw material เนี่ยอาหารดิบเนี่ยมันดีกว่า ปลามันดีกว่าไก่มันดีกว่า แล้ววันนี้ผมได้มากินร้านนะครับ ที่ทางมิชลินเนี่ยเขาแนะนำเลยว่าเป็นร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในเมืองลอสแอนเจลิส นั่นคือร้านจิตรลดา ดูดิครับ มีแต่ฝรั่งมากิน ร้านเต็มตลอดต้องจองนะครับ แล้วดูอาหารเขานะ ผมเนี่ยพูดไม่รู้จะพูดยังไง ว่าถ้ารัฐบาลไทยเนี่ย จะเห็นค่านะ กับคนไทยที่อยู่ต่างแดนเนี่ย เห็นค่ากับร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นอะไรแถวหน้า ของการโปรโมทประเทศชาติเลยเนี่ย ประเทศไทยจะได้ผลประโยชน์แค่ไหน อันนี้มันน่าเสียดายว่ารัฐบาลไทยเนี่ยไม่เคยเห็นค่าของร้านอาหารไทยอยู่ทั่วโลกเลย เหมือนกับรัฐบาลญี่ปุ่นเขาเห็นค่าของซูชิของอาหารเขานะ อาหารนี่อร่อยมากครับ แต่ที่น่าปลื้มสุดคืออะไร ฝรั่งทั้งนั้น เดี๋ยวพาไปดูทัวร์ร้านหน่อยนะ นะครับ ฝรั่งทั้งนั้นนะ มีแต่ฝรั่งมากินนะครับ เต็มไปหมดคนคิดดูดิครับว่าเราน่าจะภูมิใจไหมกับคนไทยต่างแดน ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติเราได้มากขนาดนี้นะครับ เนี่ยร้านจิตรลดานะ ร้านจิตรลดาเนี่ยแล้วดูคนเสิร์ฟหล่อมากเห็นไหมฮัลโหลหน่อยดิ
สวัสดีครับ
อ่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วน้อง
เปิดมากี่ปีครับ
กี่ปีแล้วร้านนี้
ร้านนี้สามสิบกว่าปีค่ะ
สี่
สามสิบปีใช่ไหม
มากกว่าสามสิบปีใช่ค่ะ
สามสิบปีเนี่ยนะต้องขอบคุณนะสิงห์กับช้างนะเขายังเอาเสื้อผ้าเขามาโปรโมทเลยนะ นี่ดูห้องครัวเขานะนี่นะครับ ความดีของคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะ สนับสนุนสินค้าไทยอาหารไทยนะครับ ก็ฝากรัฐบาลหน่อยนะ เห็นค่ากับสิ่งพวกนี้หน่อย เห็นค่ากับสิ่งพวกนี้หน่อยนะครับ นี่คือแกงเหลืองนะ แกงเหลืองปีกไก่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาลอสแอนเจลิสนะ อย่าลืมแวะมากินร้านจิตรลดานะครับ บนถนนซันเซ็ตนะ และรัฐบาลไทยก็อย่าลืมนะครับ คนไทยต่างแดนเขารักประเทศไทย เขาช่วยโปรโมทประเทศไทย เราควรจะช่วยโปรโมทเขานะครับ เอางบที่ไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมาทำการตลาดให้อาหารไทยทั่วโลกดีกว่า ผมว่าน่าจะดีกว่าเยอะนะ คุ้มค่ากว่าเยอะนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับ